ตอนนี้เรากำลังจะมาศึกษาพุทธประวัติ ตอนที่ท่านเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่ กำลังมาสร้างบารมี สั่งสมบารมีเรื่อยไป มนุษย์ในยุคนั้นมีอายุ เก้าหมื่น ปี เมื่อพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงดับขันธปรินิพพานแล้ว อายุของมนุษย์ก็ลดลงโดยลำดับ คือ เวลาผ่านไปหนึ่งร้อยปี อายุก็จะลดลงหนึ่งปี ร้อยปีลดปีหนึ่งร้อยปีลดหนึ่งปีร้อยปีลดหนึ่งปีเรื่อยไปจนกระทั่งถึงมนุษย์อายุสิบปี แล้วก็ พอถึงอายุสิบปีมนุษย์ก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะทำไมเราอายุลดลงนะ สิบขวบก็ตายแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเหตุอะไรเนี่ย พอศึกษาหาต้นเหตุก็พบอ๋อ เพราะเราเสื่อมจากศีลธรรม เราสั่งสมแต่บาปอกุศลธรรม เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะต้องสั่งสมกุศลธรรม เพื่ออายุจะได้ยืนขึ้น ก็สั่งสมกุศลธรรมขึ้น ศีลธรรมก็เจริญขึ้น ก็สั่งสมไปยุคมนุษย์ต้นคิดสิบปีที่คิดจะอายุยืนนั่นแหละ ก็สั่งสมกุศลธรรมไปเรื่อยไปหนึ่งร้อยปีก็ขึ้นมาหนึ่งปีเป็นสิบเอ็ดปี มนุษย์หนึ่งร้อยปีถัดมาก็อายุสิบเอ็ดขวบ อายุขัยเฉลี่ยมนุษย์ยุคนั้นจึงตาย แล้วก็สั่งสมศีลธรรมต่อไปอีกร้อยปี ร้อยปีถัดมาร้อยปีที่สองสองร้อยปีก็สิบสองขวบ พอสามร้อยปีก็
สิบสามขวบ
สิบสามไล่กันไปอย่างเงี้ย จนกระทั่ง มนุษย์อายุหนึ่งอสงไขยปี อายุยืนกว่าเทวดา เมื่อศีลธรรมเสื่อมลงอายุมนุษย์ก็ลดลงอีกตามลำดับ ถึงมนุษย์อายุ เก้าหมื่น ปี ระยะเวลาเท่านี้เรียกว่าหนึ่งอันตรกัปคือเศษหนึ่งในสองร้อยห้าสิบหกส่วนของมหากัป พระบรมโพธิสัตว์พระนามว่าสุมนะ เมื่อพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะแล้วก็จุติจากดุสิตเทวโลก เข้าสู่พระครรภ์ของพระนางสิริมาเทวี ของบรมกษัตริย์พระนามว่าสุทัตตะใน เมฆรนคร พระสุมนะบรมโพธิสัตว์ทรงครองเพศฆราวาสอยู่ เก้าพัน ปี ทรงเสด็จออกบวชด้วยช้างเป็นยานพาหนะ เหล่าเสนามาตย์สามสิบโกฏหรือสามร้อยล้านตามออกบวช พระสมณะบรมโพธิสัตว์ เมื่อทรงเพศนักบวชแล้วทรงบำเพ็ญเพียรอยู่สิบเดือน ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณโคนต้นนาคะหรือกากระทิง นี่บำเพ็ญเพียงแค่สิบเดือนนั่นนั่น ทรงแสดงปฐมเทศนาแด่นักบวชที่ออกบวชตามพระองค์สามสิบโกฏ และสาธุชนที่เป็นอุปถากอีกสามสิบเจ็ดโกฏ รวมกับเทวดาและชาวพระนครเหล่าอื่นอีกรวมแล้วแสนโกฏ ไม่ได้บรรลุธรรม เวลาทรงแสดงธรรมเทวดาจะมาฟังธรรมด้วย เทวดาก็คืออดีตมนุษย์แหละ ตามภพภูมิต่างๆมาฟังธรรม ที่เข้าใจก็มีไม่เข้าใจก็มีเหมือนกันแหละ ที่เลื่อมใสก็มีไม่เลื่อมใสก็มี มันก็ติดเชื้อจากมนุษย์แปลว่าถ้าหากบาปเบาบางก็จะเข้าใจ แล้วก็จะบรรลุธรรมเหมือนมนุษย์บรรลุธรรมอย่างนี้แหละ ในครั้งที่มนุษย์และเทวดาเกิดความสงสัยในปัญหาที่ว่า พระอรหันต์เข้านิโรธสมาบัติอย่างไร อยู่ในนิโรธอย่างไร ออกอย่างไร เข้าอย่างไรอยู่อย่างไรออกอย่างไร พระเจ้าอรินธรรมะ พระราชาของสังกัสสนคร และข้าราชบริพารได้เสด็จเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทูลถามปัญหา เรื่องนิโรธ นิโรธสมาบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมแก้ปัญหาพระเจ้าอรินธรรมะ พร้อมทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เก้าหมื่นโกฏ ที่สงสัยอยู่พอฟังแล้วก็บรรลุ อมตะธรรม ได้บรรลุธรรม ตั้งแต่เป็นโคตรภูบุคคลขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งเป็นพระอริยบุคคล การต่อมาท้าวสักกะเทวราช พร้อมกับเทพบริวาร เสด็จเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมครั้งที่สาม เทวดาและมนุษย์ มีท้าวสักกะเทวราชเป็นประธาน บรรลุธรรมแปดหมื่นโกฏ ครั้งนั้นพระบรมโพธิสัตว์ของเรา ท่านได้เกิดเป็นพญานาคชื่อว่าอตุละ มีฤทธิ์มากมีทรัพย์สมบัติและนาคบริวารมาก ได้ทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุมาณะเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว จึงพร้อมด้วยนาคบริวาร นำเครื่องสักการบูชามายังโลกมนุษย์ ได้ถวายภัตตาหารเป็นมหาทาน แด่พระสุมาณะสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์แสนโกฏ เมื่อพระสุมาณะสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์แสนโกฏฉันเสร็จแล้ว พญานาคอตุละและเหล่าบริวารได้ถวายผ้าจีวรทิพย์ รูปละสองผืน ก็ ตั้งสองแสนโกฏผืน แล้วก็ได้ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกตลอดชีวิต เมื่อจะทรงทำอนุโมทนามหาทาน พระสมณสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูผลบุญ ของพญานาคอตุละด้วยอนาคตังสญาณ เอากายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะตรวจดู คือท่าน มองปุ๊บ ดูว่าการกระทำของ พญานาคอตุละนี้ มองเข้าไปในตัวดู ดวงบุญดวงบารมีดวงรัศมีกำลังฤทธิ์อะไรต่างๆอำนาจสิทธิ ในกลางตัวของพญานาคอตุละ มองดูบุญที่ทำเนี่ยที่กลั่นตัวไปเรื่อยๆเนี่ย บุญกลายไปเป็นบารมีบารมีกลายไปเป็นรัศมีเรื่อยไปเลย แล้วก็เห็นภาพเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ทรงเห็นอย่างแจ่มแจ้ง เห็นได้รอบตัวเห็นทุกทิศทุกทาง พระพญานาคอตุละ จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกสองอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป มองเห็นยาวไปในอนาคตไปเลย พอเห็นแล้วก็จึงทรงพยากรณ์ว่า อีกสองอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป ด้วยอานุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้เนี่ย เธอจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าโคตมะ บอกชื่อได้ด้วย ท่านพญานาคอตุระเนี่ย พอฟังพุทธดำรัส มีความรู้สึก หัวใจพองโต เบิกบาน ราวกับว่าจะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันพรุ่งนี้ ก็เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงในการสร้างบารมี บำเพ็ญพุทธการกธรรม หรือข้อปฏิบัติ ที่จะทำให้ไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกและเกิดความอาถรรพ์ร่าเริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จะ บอกให้ฟังว่าเธอจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเธอต้องบำเพ็ญอย่างนี้ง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 ี้ไปเรื่อยๆเพราะสมัยพระตถาคตได้บำเพ็ญอย่างนี้อย่างนี้งี้งี้มาก่อน ทีนี้หน่อเนื้อพุทธางกูลเนี่ย พอฟังแล้วนี่ เข้าใจ พอพูดปั๊บปลื้มปิติยินดีเลย ก็เลยสั่งสมบุญมากยิ่งขึ้น จนหมดอายุไข แล้วก็ไปเสวยทิพยสมบัติในเทวโลก นี่ก็เป็นเรื่องราว พุทธประวัติตอนที่เสวยพระชาติพญานาคอตุละจ้า